สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจนะคะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มีคำถามหนึ่งที่เอ่อคนน่าจะสงสัยกันบ่อยๆ คือเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังกันเนี่ย มีบอกไว้ในพระสูตรไหนบ้างไหมคะ แบบว่าระบุชัดๆเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแนวปฏิบัติของพระพุทธเจ้าเองที่เราจะมาดูกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็เรื่องแหล่งข้อมูลที่เรามีนะครับ อันหนึ่งก็ถามตรงๆเลยว่า มีบอกไว้ในพระสูตรใดไหมเนาะ ส่วนอีกอันก็พูดถึงเรื่องที่พระศาสดาท่านปฏิบัติอานาปานสติ เพราะงั้นวันนี้เราก็จะมาลองดูกันครับ ทั้งเรื่องการอ้างอิงในพระสูตร แล้วก็ เอ่อความสำคัญของการปฏิบัติที่พระองค์ทรงทำมาตลอดพระชนชีพเลยครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ที่ว่ามีบอกไว้ในพระสูตรใดไหม อันนี้มันสะท้อนว่าคนก็อยากได้ความชัดเจนเนาะ อยากรู้ที่มาที่ไปจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ คือความต้องการความมั่นใจความชัดเจนเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยครับ แต่สิ่งที่เอ่อน่าสนใจก็คือว่า การจะชี้แปะๆลงไปเลยเนี่ยว่าทุกเรื่องมาจากพระสูตรไหนบางทีมันก็ มันก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ
ทำไมล่ะคะ มันหายากเหรอคะ
การถ่ายทอดในสมัยก่อนด้วย แต่แต่ไม่ใช่ว่าจะหาไม่ได้เลยนะครับ ต้องย้ำตรงนี้ หลักการสำคัญสำคัญหรือว่าแนวปฏิบัติหลักๆเนี่ย มีบันทึกไว้ชัดเจนครับ ในหลาย ๆ พระสูตรเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว คือบางเรื่องก็ชัดเจน บางเรื่องก็อาจจะต้องเอ่อใช้เวลาค้นหากันหน่อย ทีนี้ถึงแม้บางเรื่องอาจจะเอ่อค้นในตำรายากหน่อยนะคะ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้อมูลเราบอกมาชัดเจนมาก ก็คือเรื่องที่สองนี่แหละค่ะ ที่ว่าพระศาสดาใช้อานาปานสติ ตรงนี้แหละค่ะหนูว่ามันน่าสนใจมากๆเลย
ใช่เลยครับ อันนี้ชัดเจนมาก แล้วที่สำคัญมาก ๆ นะครับ ในข้อความเนี่ย คือท่านระบุว่า พระองค์ทรงใช้อานาปานสติ หรือก็คือการตามรู้ลมหายใจเนี่ยนะฮะทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอแบบว่า จนกระทั่งถึงวันที่ปรินิพพานเลยครับ
หอจนถึงวันปรินิพพานเลยเหรอคะ
ครับผม ไม่ใช่แค่บอกว่าทรงเคยทำหรือทำเป็นบางครั้งบางคราว แต่นี่คือยืนยันว่าทำตลอดจนถึงวาระสุดท้ายจริง ๆ
อืม ฟังแบบนี้แล้ว การปฏิบัตินี้มันดู ดูมีน้ำหนัก มีความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือมันไม่ใช่แค่คำสอนลอยๆ แต่เป็นการกระทำที่พระองค์ท่านยืนยันด้วยการปฏิบัติจริงจนวันสุดท้าย มันก็โดยทำให้คิดนะคะว่า เอ๊ะ หรือว่าบางทีการปฏิบัติที่เห็นท่านทำจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะสำคัญไม่แพ้หรืออาจจะเอ่อสำคัญกว่าการต้องไปไล่หาทุกตัวอักษรในตำราหรือเปล่าคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องที่เป็นแก่งมากๆ อย่างอนาปานสติเนี่ยนะคะ
โอ้ เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ เชื่อมโยงกันได้ดีเลย คือถ้าเรามองภาพรวมจากข้อมูลสองส่วนที่เราคุยกันเนี่ย มันจะเห็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจนะครับ คือในขณะที่การพยายามหาว่า เอ๊ะ อันนี้มาจากพระสูตรไหนเป๊ะๆ โดยเฉพาะเรื่องเล็กๆน้อยๆ เนี่ย มันอาจจะยากมาก เหมือนงมเข็มอย่างที่ว่า แต่พอเรามีข้อเท็จจริงที่หนักแน่นมากๆว่า พระพุทธเจ้าเองทรงยึดมั่นในอานาปานสติทำมาตลอดจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเนี่ย มันเหมือนกับชี้ให้เห็นเลยว่า หรือจริง ๆ แล้ว การปฏิบัติที่สม่ำเสมอ การปฏิบัติที่พิสูจน์ได้จริงจากองค์พระศาสดาเองนี่แหละ คือเครื่องยืนยันความสำคัญที่เอ่อทรงพลังที่สุดแล้วหรือเปล่า โดยเฉพาะกับแกนปฏิบัติแบบนี้ครับ มันแสดงถึงสิ่งที่ท่านให้ค่าและทำจริง ๆ
ค่ะ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ คือเป็นการมองที่ให้คุณค่ากับการลงมือทำจริง ควบคู่ไปกับการศึกษาทำความเข้าใจตัวบทนะคะ
ตั้งคำถามเรื่องแหล่งที่มาในพระสูตรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา และ สอง เรามีข้อมูลที่ชัดเจนมากๆ เรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงใช้อานาปานสติเนี่ยแบบต่อเนื่องจริงจังจนถึงวันปรินิพพานเลย ซึ่งมันก็ตอกย้ำเลยว่าการปฏิบัตินี้มันสำคัญมากๆจริง ๆ เป็นแก่นเลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะ น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงนะคะ จากที่เราคุยกันทั้งหมดนี่แหละค่ะ ว่าพระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับอานาปานสติมากขนาดนั้น พอเราพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าทรงใช้อานาปานสติจนถึงวันปรินิพพานเนี่ย มันทำให้เราเกิดคำถามอะไรขึ้นมาบ้างคะ เกี่ยวกับหัวใจหรือว่าแก่นแท้ของการปฏิบัติในพุทธศาสนา ที่เราควรจะให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก ๆ